โอ้ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม แม่ใหม่กิฟนะ ดูมือบุ้งกีก่อนครับ เอา สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCK กับผมนะฮะทินทมนิต พามาดูการทำงานของ JOHN DEERE ครับท่านผู้ชมในรุ่น E210 LC นี่คือตัวใหม่เลยนะ ออกมา ได้ประมาณ1,000 กว่าชั่วโมงครับ เหตุผลก็เพราะว่ามีคัน 8,000 ชั่วโมงมาแล้วนะครับ เถ้าแก่ก็เลยตัดสินใจ ออกมาเสริมทัพกันจัดเต็มเลย แม่คล่องเลยฮะ 12.7 รอบต่อนาทีครับ ความเร็วของวงสวิงเขาบุ้งกี 0.93 นะฮะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าหุ่นเขานี่ล่ำเลย ดูทะมัดทะแมงดี มีกล้ามคุณผู้ชมชัดเจนฮะเป็นเหลี่ยมเป็นสัน หลายคนเห็นแล้วก็ตกหลุมรักครั้งแรกเลยฮะ ใช้เครื่องยนต์ของ John Deere นะครับ PowerTech ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 158 แรงม้าครับ 4 สูบ common rail เทอร์โบ ขนาดของเครื่องยนต์นั้นอยู่ที่ 4.5 ลิตรฮะ ถือว่าเร็วดีครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือประหยัดน้ำมันด้วย อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันฮะถ้ายืนแบบนี้ก็อยู่ประมาณราวๆไม่เกิน14 ลิตรต่อชั่วโมงครับ ถือว่าคล่องตัวเลยคนขับของเราสุดจัดเหมือนกันนะผู้ชม ออกตัวเลยครับว่างานท่าทรายงานบ่อทรายช่วงล่างนี้ไปก่อนนะ ก็เป็นการ มองเห็นแล้วครับคันแรกๆออกมา เจ้าของบอกว่าถ้ามันผ่านไปได้ในช่วงของ 5,000 ชั่วโมงก็ถือว่าสอบผ่านเดี๋ยวมีคัน2คัน3ตามมา จากวันนั้นถึงวันนี้ฮะ 7,000 ชั่วโมงครับ คันที่ผมเกริ่นนำเหรอฮะคันที่บอกว่าออกมาก่อนนี้แล้ว ระยะในการขุดสูงสุดเลยนะลึกสุดเลยครับ อยู่ที่6 เมตร 70นะผู้ชม แล้วก็ระยะในการยกสูงสุดก็9 เมตร 80ครับ ก็เป็นขนาดของรถขุดทั่วไป จัดจำหน่ายโดยบริษัทชิโนไทยนะครับท่านผู้ชม สนใจครับลองติดต่อสอบถามดูได้ฮะ ในราคาที่ต่ำ4นะครับท่านผู้ชมในเรทนี้ต้องบอกว่าราคาในหวือหวาเลยกับประสิทธิภาพเต็มแบบนี้ ไม่มีกั๊กนะฮะ เทคโนโลยีเขาเติมเต็มครับจัดเต็มทุกกระบวนท่า ไล่มาตั้งแต่เครื่องยนต์ แล้วก็ตัววัสดุเหล็กเกรดพิเศษครับ ในการถูกผลิตสร้างขึ้นมาเป็นรถขุดในครั้งนี้ การออกแบบการดีไซน์นะผู้ชม ถือว่าล้ำๆเลย เมืองไทยเราครับทำกันตลาดแล้ว3 ปี ชิโนไทยฮะทำกันตลาด คล่องตัวดีครับ คล่องตัวดี 2 คัน 3 คันนะครับในบ่อนี้ 4 โหมดครับ ในการขับเคลื่อนไล่มาตั้งแต่โหมด L ฮะ แล้วก็เป็นโหมด Eco ครับท่านผู้ชม ขยับโหมดต่อไปครับ เป็นโหมด S Standard นะครับ สุดท้ายครับ โหมดสูงสุดของเครื่องยนต์ นั่นก็คือ High Power นะครับ แล้วก็มีโหมดซ่อนรูปด้วย มีโหมด Power Boost ครับ บนตัวจอยสติ๊กนะฮะ สำหรับเบาะคนขับนี้เป็นแบบเบาะ ปรับสปริงนะครับท่านผู้ชม มีระบบโช้คอัพช่วยนะครับ นั่งสบายเลย หัวเก๋งค่อนข้างที่ใหญ่ฮะ ดูแล้ว มันดูเหมือนกับ แหมถึกๆดีอะ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบครับ เห็นครั้งแรกนี่ปิ๊งเลย แกนสลักบุ้งกีเป็นเหล็กชุบแข็งพิเศษนะครับท่านผู้ชมทนศึกครับ ถ้าไม่เจ๋งจริงก็คงจะยืนระยะบ่อทรายไม่ได้ฮะ ก็คงจะเป็นบทพิสูจน์อีกบทหนึ่ง ของคำตอบนะครับท่านผู้ชม จอห์นเดียร์เทคโนโลยีระดับโลกจากฝั่งของอเมริกา มาครั้งนี้ฮะจัดหนักจัดเต็มเลย ในราคาต้องบอกว่าต่ำสี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้อะไรๆที่เข้ามาในบ้านเรานี่ต้องดูความคุ้มค่าเลยครับกับยุคแบบนี้ ส่วนการ PM Maintenance นะครับ ตัวนี้เขาให้มาจนถึง 7,000 ชั่วโมงครับ ก็เรียกได้ว่าใช้จนคุ้มแหละฮะท่านผู้ชม ในราคาเรทนี้ครับคืนทุนตั้งแต่ปีที่ 2 แล้ว ตัวปั๊มนี่ก็เป็นของจอห์นเดียร์นะครับ สร้างขึ้นมาเอง มอเตอร์สวิงก็จอห์นเดียร์ครับ ช่วงล่างตัวเดินก็จอห์นเดียร์ครับท่านผู้ชม ต้องบอกว่าของเขานี่เกือบ 100%เลย แม่เร็วแบบนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมครับไปรับชมอีกบริบทหนึ่ง ในท่วงท่าลีลาเขาค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะคันนี้ เรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณฮะสำหรับการติดตามและก็รับชม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย